ดวงของชาวราศีกรกฎ เกณฑ์การเงิน โชคลาภก้อนใหญ่ ค้าขายต่างๆนะครับประสบความสำเร็จนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภลาภลอยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานการค้าต่างๆนะครับนะฮะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เงินง่ายนะครับประกอบอาชีพใหม่ๆได้เงินดีนะครับธุรกิจที่ทำอยู่นะครับประสบความสำเร็จนะครับค้าขายดีธุรกิจเดินหน้าร่ำรวยนะครับนะฮะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จับ เงินหลักแสน หลักล้านหลักสิบล้านได้นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รางวัลใหญ่นะครับมีเกณฑ์อาจได้รางวัลที่1นะครับดวงมหาเศรษฐีนะครับดวงราชินีมหาลาภนะครับดวงราชินีลาภลอยโชคลาภทับตัวนะครับการเงินเข้ามาดีนะฮะการงาน ส่งเสริม เรื่องของการเงินนะครับการงานนะครับการเงินได้ง่ายรายได้เข้าดีโชคมหาลาภราชินีลาภลอยราชินีลาภใหญ่ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาว ราศีกรกฎ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีโชคลาภการเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านเวลาที่นี้นะครับ และการดูดวงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงโชคลาภ การเงินของชาวราศีกรกฎนะครับ วันนี้เนี่ยอาจารย์เปิดไพ่มาเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกว่า คือแทบที่จะไม่มีไพ่เสียเลยนะ มีแต่ไพ่ดีเกือบทุกใบนะครับเกือบทั้ง10ใบเลยนะฮะ ถือว่าเป็นดวงสุดยอดโชคลาภมหาดวงชะตาที่แบบ ลาภลอยนะฮะ โชคลาภใหญ่นะฮะ ดวงชะตามหาเศรษฐีนะครับแบบนี้ เพราะว่า อะไรเพราะว่าไพ่เสียเรื่องการเงินเนี่ยแทบไม่มีเลย นะฮะเอามาดูที่ไพ่ใบแรกก่อน นะครับไพ่ใบแรกกลางตัวเลยนะกลางตัวเลยนะครับ ไพ่สามถ้วย ไพ่สามถ้วยนั่นแปลว่า ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับไพ่แสดงความดีใจไพ่แสดงว่าสิ่งที่ท่านเนี่ยวางแผนเอาไว้ก็บรรลุเป้าหมายและก็ประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับนะเราถามกับไพ่ในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับลาภลอยนะฮะ แสดงว่าชาวราศีกรกฎนะครับถ้าคาดหวังเรื่องของโชคลาภลาภลอยการเงินการค้านะครับรายได้การเงินต่างๆโชคลาภใหญ่นะครับ ท่านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากนะฮะการเงินถือว่าสุดยอดเลยนะครับดวงมหาเศรษฐีนะครับนะแบบนี้ดวงโชคลาภ ลาภลอยใหญ่เนี่ยถือว่าทับตัวเลยนะครับมาดูไพ่ใบที่2นะฮะไพ่9เหรียญ ไพ่เบอร์ใหญ่นะครับ9เหรียญเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยดูสิเห็นไหมไพ่เหรียญเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่การเงินนี่สุดยอดเลยนะแสดงว่าเนี่ยชัดเจนมากครับเรื่องการเงินก้อนใหญ่คาดหวังอะไรจะประสบความสำเร็จนะครับนะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอาจได้จับเงินแสนเงินล้านเงินหลัก10ล้านได้เลยนะครับนะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับถ้าแบบเนี้ย แทบจะประสบความสำเร็จ เกือบทุกอาชีพเลยนะครับเพราะว่าไพ่พื้นหลักเนี่ยนะครับไพ่ที่ทับตัวเนี่ยเป็นไพ่3ถ้วยคือไพ่มันประสบความสำเร็จ นะครับอยู่กับตัวเลยเนี่ยคืออยู่ตรงไหนมันก็ประสบความสำเร็จนะครับนะชาวราศีกรกฎเนี่ยสุดยอดนะดวงนะครับนะอย่างที่บอกเปิดไพ่มานี่โอ้โหอลังการนะครับเรื่องของโชคลาภเรียกว่าเป็นดวงเศรษฐีอะดวงมหาเศรษฐีเลยดวงลาภลอยเลยนะครับนะดวงการเงินดีนะครับดวงลาภใหญ่ดวงมีเกณฑ์ได้จับทรัพย์สินก้อนใหญ่นะครับนะฮะ มีไพ่8เหรียญด้วย อันนี้ก็ดี double ดีเข้าไปอีกนะครับนะเรื่องของการงานธุรกิจนะครับงานที่ได้คอมมิชชั่น นะงานด้านการขายนะครับงานที่ใครที่เป็นเซลล์เนี่ยหรือว่าเป็นนายหน้าเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับงานด้านการช่างนะครับงานอะไรก็ตามที่ท่านไปลงมือทำและได้เงินนะครับยิ่งทำเท่าไหร่ก็ยิ่งได้มากเท่านั้นเนี่ยนะครับนะงานที่มีเปอร์เซ็นต์เนี่ยงานที่มีคอมมิชชั่นต่างๆเนี่ยท่านจะได้เงินดีนะครับการเงินเข้ามามากนะครับนะ ถ้าเป็นเรื่องของงานช่างก็ช่างทั่วประเภทครับนะไม่ว่าจะเป็นช่าง อะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับการใช้ ความรู้ความสามารถประสบความสำเร็จนะครับมีเกณฑ์ได้เงินดีนะครับนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จสมหวังทั้งเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับโชคลาภก้อนใหญ่นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยธุรกิจด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆดวงชาวราศีกรกฎนะครับนะฮะ ยังไม่พอนะครับนะฮะไพ่ที่ดีเนี่ยนะครับก็เป็นไพ่ The World ไพ่ The World เนี่ยสุดยอดเลยนะเขาบอกว่านะครับเรียกว่าเป็นไพ่เทวดาเทพนะไพ่ที่ ความหมายของไพ่เนี่ยก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับเทพไทยเทวดาต่างๆให้พรแก่ท่าน นะครับ ให้พรแก่ชาวราศีกรกฎนะครับหยิบทำจับอาชีพอะไรเนี่ยหยิบจับทำอาชีพอะไรเนี่ยนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะอาจจะประสบความสำเร็จราบรื่นร่ำรวยนะครับนะความหมายของไพ่เป็นแบบนี้นะครับนะไพ่ที่ทำอะไรก็ดู ว่าเปิดทางนะครับไร้อุปสรรคนะทำแบบนี้นะครับสุดยอดเลยนะอันนี้โอ้โหน่าอิจฉามากนะครับดวงชาวราศีกรกฎนะครับนะแล้วก็ยังไม่พออีกนะครับนะ มีไพ่โอ้โหสุดยอดจริงอย่างที่บอก สุดยอดจริงนะฮะไพ่ The Magician ไพ่ The Magician เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า ความสำเร็จ ของชาวราศีกรกฎเนี่ยที่มาจากความ รู้ความสามารถนะครับ นะใครที่ จะใช้ความรู้ความสามารถนะครับมาเป็นอาชีพใหม่มาเป็นอาชีพเสริมนะครับท่านก็จะประสบความสำเร็จนะอย่างที่บอกครับไพ่แบบนี้หยิบจับทำอะไรเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า นะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะครับนะราบรื่นร่ำรวยนะถ้าแบบนี้นะครับขอให้ท่านลงมือทำเถอะนะฮะสิ่งที่ท่านถนัดนะครับนะสิ่งที่ท่านชอบสิ่งที่ท่านเนี่ยคิดจะทำเนี่ยมันมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะเป็นฤกษ์มหาโชคลาภนะครับใครที่คิดจะลงมือทำธุรกิจใหม่ๆนะครับนะ จะประกอบอาชีพอะไร ให้รีบลงมือทำช่วงนี้นะครับนะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมาก งานด้านการค้าของเก่านะครับของมือสองของสะสมประสบความสำเร็จนะครับนะฮะรวมไปถึงของเล่นด้วยนะรวมถึงของเล่นด้วยนะครับนะอันนี้ เครื่องมือกลไกต่างๆนะครับนะ ประสบความสำเร็จของสะสมนะครับของมือสองนะครับได้หมดนะอันนี้นะครับ สุดยอดเลยนะฮะอันนี้นะ ฮะ มีเกณฑ์ที่จะได้รถใหม่ด้วยถ้าใครที่จะดูทรัพย์สินใหม่ๆนะครับคิดจะซื้ออยากได้บ้านอยากได้รถนะครับ ท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ สูงเรียกได้ว่าถ้าวางแผนเอาไว้นะครับว่าอยากจะได้ทรัพย์สินสมบัติ ท่านมีเกณฑ์ที่ได้สูงมากนะครับมีเกณฑ์ที่ได้จับทรัพย์สินใหญ่นะครับโชคลาภก้อนใหญ่เนี่ยมาเต็มๆเลยนะครับ โชคลาภทับตัวนะครับดวงมหาเศรษฐีนะหยิบจับทำอะไรเนี่ยนะครับก็ราบรื่นนะครับมีเกณฑ์ร่ำรวยนะครับมีเกณฑ์ที่ ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินทองมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่นะครับนะธุรกิจการงานประสบความสำเร็จนะครับนะ ใครที่จะเดินทางไกลนะครับเดินทางต่างประเทศนะครับก็ประสบความสำเร็จด้วยนะฮะเรื่องการเงินดีนะครับ นะฮะ ไพ่7ดาบแปลว่า ชาวราศีกรกฎนะครับถ้าวางแผนเรื่องการเงินต่างๆนะครับเรื่องธุรกิจต่างๆนะครับ แผนที่คิดเอาไว้ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงนะครับนะมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองดีครับโชคลาภลาภลอยมาเต็มๆนะครับนะนี่มีดวง ไพ่ราชินีขึ้นนะครับแสดงว่าอันนี้เนี่ย ดวงโชคลาภดวงการเงินเนี่ยมาเต็มนะครับดุจดั่งราชินีเลยนะครับอันนี้นะฮะ เรียกว่าราชินีแห่งโชคเนี่ยอยู่ในดวงนะครับ เรื่องการเงินเนี่ย สุดยอดเลยประสบความสำเร็จนะฮะ คนที่ จะส่งเสริมเรื่องของโชคลาภการเงินแก่ชาวราศีกรกฎนะครับจะเป็นผู้หญิงลักษณะผิวขาวอวบ นะผมหยิกเป็นลอนๆหน่อยนะครับนะฮะ ส่งเสริมโชคลาภแก่ชาวราศีกรกฎนะครับนะเรื่องครอบครัวนะครับก็ดีด้วยนี่มีไพ่10ถ้วย การเงินดีครอบครัวดีนะครับสุดยอดแล้วนะฮะความรักดีโอ้โหสุดยอดจริงๆออกปากเรื่องการเงินคนรักก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ทางด้านข้อเสีย มีบ้างนะครับมีบ้างมีอยู่ข้อเดียว ก็คือ ขับรถทางไกลระวังถูกจับปรับนะครับอย่าขับรถเร็วนะครับ แต่อื่นถือว่าดีหมดนะครับไพ่เนี่ยดีแบบเกือบ 100% อ่ะอันนี้วันนี้เปิดไพ่มานะครับนะเซนส์ดีด้วยนี่ลางสังหรณ์ดีนะอันนี้คิดอะไรเป็นไปตามนั้นนะครับนะคิด ถ้าตามเนี่ยถ้าท่านคิดถึงเรื่องของโชคลาภการเงินที่ดีเนี่ยท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ตามนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดนะครับที่ อยากที่จะไปไหว้ขอพรนะครับ แนะนำให้ชาวราศีกรกฎนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่ลักษมีนะครับขอพรกับพระพิฆเนศนะครับก็จะเป็นดวงก็จะเป็นการเสริมโชคลาภให้กับชาวราศีกรกฎนะครับ สรุปเลยนะครับดวงของชาวราศีกรกฎ เกณฑ์การเงิน โชคลาภก้อนใหญ่ ค้าขายต่างๆนะครับประสบความสำเร็จนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภลาภลอยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานการค้าต่างๆนะครับนะฮะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เงินง่ายนะครับประกอบอาชีพใหม่ๆได้เงินดีนะครับธุรกิจที่ทำอยู่นะครับประสบความสำเร็จนะครับค้าขายดีธุรกิจเดินหน้าร่ำรวยนะครับนะฮะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จับ เงินหลักแสน หลักล้านหลักสิบล้านได้นะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รางวัลใหญ่นะครับมีเกณฑ์อาจได้รางวัลที่1นะครับดวงมหาเศรษฐีนะครับดวงราชินีมหาลาภนะครับดวงราชินีลาภลอยโชคลาภทับตัวนะครับการเงินเข้ามาดีนะฮะการงาน ส่งเสริม เรื่องของการเงินนะครับการงานนะครับการเงินได้ง่ายรายได้เข้าดีโชคมหาลาภราชินีลาภลอยราชินีลาภใหญ่นะครับนะฮะดวงเกณฑ์การเงินนะครับโชคลาภใหญ่ทับตัวนะครับนะฮะ ดวงทรัพย์สินมหาลาภนะครับนะชาวราศีกรกฎ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆนะครับกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ